ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน แต่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดจีนนะโยมนะ นะวัดโอฮ่องกงโยมนะเป็นอดีตของวัดหลวงพ่อองค์สังฆราชของประเทศฮ่องกงองค์กรโยมนะ นี่ก็บรรยากาศนี่ก็พุทธรูปนะเป็นนะสามอรหันต์โยม นะหกลกซิ่วนะโอ้บรรยากาศโยมในช่วงนี้นี่
咦，阿菩薩喺邊啊？
โดยคณะนำตัวของแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสีนะโยมนะขอเจริญพรเด้
呢度個拋埋嚟擺個鐘下邊嘅。
อนะ
พอวัดแล้วก็รถไหลนะ
ตอนนี้เราก็
รถไหลป่ะ รถไหลสิ
มาถึงยังวัด นะ
ไงอาจารย์บอกไม่ต้อง
อดีต นะวัด หลวงสังฆราชฮ่องกงโยม ได้ นะ โอ้ สาธุ
น้ำขึ้นด้วย
อดีต โยมบรรยากาศ วัดสังฆราช
รถก็รถไหลไปรถ
ฮ่องกง อันนี้เป็นอดีตวัดสังฆราชฮ่องกงใช่ไหมครับอ๋อ นิยมนะที่ ท่านอยู่โอ้โยมบรรยากาศวัดสวยงามมากโยมนะ นี่ก็เป็นบริเวณวัด ที่ประเทศฮ่องกงนี่ โอ้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดอดีตของ สังฆราชประเทศฮ่องกงนะโยมนะ บรรยากาศในช่วงนี้ โอ้สวยงามมากโยมบรรยากาศ หลวงพี่ท่านก็ได้เข้ามากราบไหว้บูชาสักการะโยม โอ้วัดสังฆราชฮ่องกง นี่สุดยอดโยมเอ้ยนะ เพิ่งเคยพบเคยเห็นเคยเจอ
The only one in Hong Kong, and, and that one is moved into mainland China.
โอ้
โอ้สาธุสาธุ อ๋อ this
阿師傅個牙舍利，佢九十五歲仲仲係三十幾隻牙冇假牙。佢火化之後有十八隻牙舍利，而家十十八十七隻喺大陸嗰度，剩翻一隻喺度。
เพราะท่านมีฟัน
อ๋อ
อ๋อมีฟัน
ฟัน
อีกอันที่เก็บอยู่ที่เมืองจีนอันอยู่ที่นี่
อืม
อื มเขี้ยวแก้ว
อืม
呢位呢位就。
จม
กลับลงไป สวดมนต์เนี่ยของเนี่ยดังถึงสวรรค์และนรกเลยที่พระไปดูเนี่ย
講啲恐講啲恐怖嘢俾佢聽，我哋每朝凌晨三點鐘起身打打鐘念經嘅，
อ่าสามตีสามพระท่านตื่นแล้วมาตีระฆัง
凌晨三點啊！
สามตีสามท่านมาตีระฆังเลยนะแต่พระไทยอยู่ไม่
อืม
唔係唔係唔係泰國見太陽，我哋唔見太陽嘅出嚟嘅。
ได้ ว่าไทยไทยบอกที่เขาอยู่ได้ว่าคนไทยอยู่ไม่ได้ตีสามตื่นมาตีระฆังท่านนั่งมาตีระฆังอ่ะที่คนไทย
好
อืม
，OK。
ท่านพาท่านไปดูรอบๆ
ครับอืมชมบรรยากาศ <laughs> นี่แม่
呢度另一間㗎啦，
ที่เรา
嚴重啲嘅，唔可以唔可以喐嘅。
นี่คนนี่อายุมากแล้วแก่ใกล้อะไร
อ๋อ
一九七五年起嘅，
คน
เราใช่แบบ
一九七五年。
โอ้เก้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมาก ที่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 ดูแล ไม่
อืม พาเดินชมวัดจีนนะโยมนะ นะ จากหลวงพ่อ นะผู้ดูแลนะอยู่ที่แห่งนี้ โอ้ รอบทิศเลยโยม บรรยากาศ มันจะเป็นข้างหลังวัด เสา โอ้
阿瓦洛基迪薩瓦，
โอ้
阿瓦洛基迪
นมัสการครับพระเจ้าแม่โพธิสัตว์ สัพ
Buddhism,
นะโม
Goddess of Mercy.
ตาทายายานะโมอริยายา
對，yeah, yeah. This is the mantra, the mantra.
<laughs> โอ้ อาจารย์แม่โพธิสัตว์
你老豆喺度。
ครับ
ท่านจะเอาจะไปทางทานเขาก็เป็นแค่ฮินดูแต่สายมหายานพ่อศิวะคือพระแม่กวนอิมหลายภาค เราต้องเข้าใจนะถ้าเราคิดว่าเขาเป็นฮินดูถ้าเราเป็นคิดเขาเป็นโพธิสัตว์ท่านก็เป็นโพธิสัตว์เหมือนเราจะไปอยู่ไหนจะไปนิพพานหรือจะไปสวรรค์ก็คือเราที่เราเลือกเองแต่สายมหายานเนี่ยพ่อศิวะคือพระแม่กวนอิม
อืม ครับ พระศิวะอ๋อ
วัดทุกวัดเขาไหว้นะทุกวัดมหายานเขาไหว้หมดเลยให้เป็นเทวดาคุ้มครองศาสนาเทวดาคุ้มครองศาสนาแล้วก็ทุกวัดเขาไหว้หมดพ่อศิวะแม่อุมาพระพรหมเขาก็ไหว้อะไรเงี้ยเพราะว่าของมหายานนะเขาจะไหว้หมดทุกวัดแล้วก็จะรู้แปลว่าอะไรเพราะว่าเขาได้เรียนรู้ไงเขาเรียนรู้สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีข้อมูลทุกอย่างจะรู้ก่อนว่ามาจากไหนมาจากไหนก็จะรู้แม้องค์ที่สิบเจ็ดก็ว่าองค์พระอะไรนะ
ครับ พระศิวะ อือฮึ
ทิเบตองค์นั้นนะ
呢個係
ที่รามะองค์ที่สิบเจ็ดองค์องค์
อะไรลามะ องค์พาอะไรลามะ
องค์ที่สิบเจ็ดสิบแปดนะคะนะ
This is a seven seventy Karmapa
เขาก็ไหว้ นี่เขาไหว้พระศิวะนะนาคราชนาคราชอะไรที่พูด
咩啦？
เอ่อถ้าไทยบอกอ่ะไปไปปาป้ามาโจที่มวน
十六世啊！
เออนี่นี่ขององค์ที่สิบเจ็ดรามะเมื่อตอนนั้นเป็นองค์ที่สิบหกเป็นทั้งอดีตชาติก่อนของท่านองค์ที่สิบเจ็ด
佢係
อืม
ที่สิบเจ็ดอ่ะมันเป็นองค์ที่สิบหกอดีตก่อนท่าน
呢一部係全香港第一部嘅密宗大藏經。
ท่านมานี่แล้วก็เป็นโรคโรคมะเร็งตายที่จมูกแล้วท่านมาเกิดใหม่เป็นรามะองค์ที่สิบเจ็ดองค์เนี้ยว่า
อ๋อ
十六世大寶法王眾嚟嘅，就 Sixteenth Karmapa。
อะไร แต่ก็มาป่าอันนั้นที่ไอ้องค์ที่สิบเจ็ดอ่ะคือองค์นี้แหละองค์ที่สิบหกก่อนจะจากไปเขาจะมาเกิดเขาบอกจะมาเกิดที่ไหนแล้วก็มาเป็นองค์ที่สิบ
去火車站，
即係冇人知佢係邊個。
突然間過嚟話第二日我要離開個，咪突然即刻搭個台咯。
เป็นคัมภีร์ขององค์ดาไลลามะ
เพราะว่าอุตส่าห์มามาเปิดพิธีให้พระสังฆราชฮ่องกงเมื่อเมื่อเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์สี่สิบห้าปีแล้วสี่สิบหนึ่ง
嚇？
สี่สิบหนึ่ง
係啊，四十五年前啊。
สี่
เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดอดีตหลวงพ่อสมเด็จพระสังฆราชประเทศฮ่องกงโยมในตอนนี้ เราก็ได้มาอธิษฐานขอพรกราบไหว้บูชา นะในช่วงนี้ก็จะเป็นการนะได้ อธิษฐานคัมภีร์เป็นคัมภีร์พระไตรปิฎก
ของทิเบต
นะของทิเบตโยมนะ
อืมของพระรามะ
ของพระ
ประมารามะรุ่นสิบองค์ที่สิบหก
พระ ดาไลลามะ องค์ที่สิบหก
อืม
นะที่ท่านได้จารึกได้เขียนเอาไว้นะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอธิษฐานขอพร ได้มีโอกาสมา
ไม่ได้ไปโพสต์ตอนนี้มา
แป๊บนะ อ่า โทษนะ แดง แดง เออใช่ว่าตัวที่
放啲雪糕俾你哋食嘅，四樓咯。硬嗰頭你哋食唔到噶嘛？
เจริญพรญาติโยมนะนะตอนนี้ก็ได้อธิษฐานนะขอพรญาติโยมท่านใดที่ได้รับฟังรับชมอยู่ก็นะอธิษฐานเอาตามความปรารถนานะโยมนะแล้วก็ให้ ประสบความสำเร็จนะสมหวังดังปรารถนาทุกประการขอเจริญพร
สาธุ